ครับไม่รอช้าครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ คุณกันนภัทรอินใจเอื้อครับ คุณฟางธนันทรวีรสิงห์ครับสวัสดีครับ และคุณนุกเรียงเอกอนุกูล
สวัสดีครับ
เชิญตรงนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
ยังครับ
สวัสดีคุณกันนะครับสวัสดีคุณฟางนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนุกด้วยนะครับนี่สามท่านมาพร้อมแล้วส่งเสียงได้อีกครั้งหนึ่งฮะ
สวัสดีครับพี่แขก
เก็บเสียงเมื่อกี้ตอนละครด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุยกันคนละคำถามสั้นๆเนาะนะฮะถามกันก่อนละกันอย่างกันเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการเล่นละครเวทีอยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้พอมาเป็นละครเวทีสุนทราภรณ์เนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องมีการซ้อมเพิ่มเติมยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ต้องซ้อมเพิ่มเติมพอสมควรครับเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของเพลงต่างๆที่
ครับ
ทุกครั้งที่มาคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์เนี่ยเขาก็จะไม่ให้โจทย์ง่ายเราอยู่แล้ว
ไม่ให้โจทย์ง่ายอยู่แล้ว
เขาต้องให้แบบ <laughs> เขาจะให้เราร้องเพลงที่บางทีเป็นเพลงลึกๆของสุนทราภรณ์ที่เราไม่เคยฟังเลยครับแล้วก็
อืม ครับ
พอมารู้ว่ามีบทเพลงเหล่านี้ด้วยก็รู้สึกว่ายังมีอีกหลายเพลงมากๆที่สามารถนำมาถ่ายทอดด้วยละครได้นะครับแล้วก็วันนี้ ผมอยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่าเป็นละครที่แบบ น่ารักมากน่ารักมากครับ
เมื่อกี้มีคนเกริ่นบอกว่าเตรียมจิกหมอนกันได้เลยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อยากบิ้วเลยเดี๋ยวเขาคาดหวังเยอะ ผมอยากให้เขาเริ่มจากศูนย์แล้วก็ค่อยๆไปด้วยกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับถามน้องฟางบ้าง
ใช่ครับ
ค่ะ
ของฟางเนี่ยเป็นการมาร้องเพลงสุนทราภรณ์แบบจริงๆจังครั้งแรกแล้วก็เป็นละครเพลงด้วย
ใช่ค่ะครั้งแรกก็
เป็นยังไงบ้างการฝึกซ้อม
โดนหลอกมา <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นคือตอนแรกที่ทราบเนี่ยไม่ได้ทราบว่าเป็นถึงละครเพลงแต่ว่าพอได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็เห็นว่าเป็นละครเพลงก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะที่จะทำให้ ตัวฟางแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าถึงเพลงสุนทราภรณ์ได้มากขึ้น
ครับ เดี๋ยววันนี้ต้องรอดูกันนะว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะฮะความน่ารักจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันอีกหนึ่งคนไม่คุยไม่ได้
ครับ
ยืนรออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะคุณนุเรียงเอก
คุณเอาสายตาหลบไปก่อนไหมคุณกันคุณแบบ สายตาคุณไม่ปลอดภัย
ทำไมครับสายตาไม่ปลอดภัยมันเป็นยังไง
ไม่ ผมมองด้วยความชื่นชม
อ๋อเหรอครับอ๋อนี่คือความชื่นชมอ๋อโอเค
ครับผม
ผมมีคำถามมาถามคุณนิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดจำได้เนี่ยเพลงรักแห่งแผ่นดินเนี่ยคุณเป็นครูแก้วเลย
ครับผมนะฮะ ใช่ครับเป็นครูแก้วใส่แว่น
แล้วก็ ใช่ไหมคุณได้มีโอกาสร้องเพลงสุนทราภรณ์ในหลายครั้งเลยใช่ป่ะ
อ๋อหลายครั้งเลยครับครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองแล้ว ใช่ หลายครั้งครับหลายครั้ง
หลายครั้งเนาะ
ใช่
แล้วคุณรู้สึกไงบ้างว่าที่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายอะ
ก็
เฮ้ยรู้สึกว่า
ผมชอบคำถามนี้มาก
คำถามที่ดีมาก
เห็นไหมสายตาเมื่อกี้คุณมันไม่ได้หลอกผม
อุ๊ยการแสดง
ฮะ
ยังไม่เริ่มเลยใจเย็นๆก่อน
ยังไม่เริ่มเลยอย่าเพิ่งแสดงครับ
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าทุกครั้งผมก็จะทำให้เหมือนว่าเป็นครั้งสุดท้ายเสมอ
ครับ อืม
เพราะว่าจะได้ทำให้เต็มที่
นี
ครับผม
เฮ้ยพูดจาดีครับ
่ ตอบคำถามได้ดี
ครับ
แล้วตอนเล่นเป็นครูแก้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ร้องเพลงเลย เพราะว่าด้วยบทเนี่ยเป็นคนแต่งเนื้อร้องครับ ก็เลยตั้งใจว่า
ครั้งนี้แหละคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครั้งเนี้ย จะร้องเพลงให้เต็มที่
เป็นไง
เขาให้มาเล่นละคร
โอเค
ครับก็น่ามีร้องเพลงบ้างครับ มีร้องเพลงอยู่
โอเค
ครับ
นี่แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับสามท่านก่อนนะครับ ทั้ง ขอบคุณครับ แล้วก็คุณนุ้ยด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ไปพักหลังเวทีกันก่อน ขอบคุณมากครับ เอาละครับทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นำเพื่อที่จะเข้าตัวละครเพลงเลยนะครับ แต่ว่าอยากให้ได้พบเจอกับนักแสดงนำก่อนฮะ เป็นการจูงใจให้เรารอดูกันอย่างแบบว่าใจจดใจจ่อนะครับ มาเลยฮะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกครับ คุณกันนภัทรอินใจเอื้อฮะ เสียงกรี๊ดห้ามตกนะฮะ คนต่อมาครับกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณฟางธนันทรนิรศิลป์ฮะ และขาดไม่ได้คนนี้ครับ คุณนุเพลงเอกอนุกูลโกมลอุปถัมภ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับคุณแคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดคุยกันคนละนิดคนละหน่อยเนาะในการจูงใจกันก่อน
ครับผม
ของกันก่อนเลยครับ กันเนี่ยแน่นอนเรามั่นใจในฝีมือการร้องเพลงอยู่แล้ว แต่พอมาเล่นเป็นละครเพลงเป็นสุนทราภรณ์แบบนี้ด้วยเนี่ยยากไหมต้องฝึกอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ก็จริงๆแล้วสิ่งที่ยากคือตัวบทเพลงสุนทราภรณ์นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราได้รับมอบหมายจากคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือจะไม่เคยได้ร้องเพลงที่เป็นเพลงแบบ
ครับ ไม่ใช่เพลงที่แบบว่า
ที่ซ้ำเลยไม่เคยได้เพลงที่ซ้ำเลยนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายบทเพลงของสุนทราภรณ์มาก ที่เรายังไม่รู้จักแล้วก็นำมาร้องใหม่ทำให้หลายๆคนแบบเฮ้ยเพลงนี้ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับรวมถึงครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราต้องทำการบ้านในการทำเรื่องตัวเพลงเยอะมากๆนะครับแล้วก็นอกจากเพลงแล้วเนี่ยเรื่องของละครด้วยที่เราซ้อมกันเยอะมากจนกระทั่งเราคุยกันนะว่า
ครับ
ฟางบอกว่า พี่กันเราซ้อมกันเยอะมากเลยเนาะ แต่เล่นแค่2รอบเอง
อาจจะน่าจะมีสักประมาณ10รอบขึ้นไปใช่ไหมประมาณนั้นป่ะ
ใช่ครับ ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าทุกคนชื่นชอบครับครั้งหน้าถ้าจัดอีกเนี่ยก็อยากให้รีบซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับจะได้แบบ
หลายๆรอบ
จัดกันหลายๆรอบอะไรแบบนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้มี feedback จากคนดูบอกว่า
เป็นไงบ้าง
โหน่ารักมากใช่
โหเลยเหรอ จริงป่ะ
อยากมาดูอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้บัตรเต็มแล้ว ใช่เพราะว่ามีแค่2รอบ
เราต้องบอกต่อไปเรื่อยๆให้ปีต่อๆไปมีหลายๆรอบ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับเอาไปที่ฟางบ้างของฟางเนี่ย
ค่ะ
เอาเรื่องของการมาร้องเพลงสุนทราภรณ์ก่อนเลยรวมถึงเป็นละครเพลงด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงมาได้ไงฮะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะมาได้ไงก็ตอนที่ติดต่อมาฟังก็ยังมีความแบบไม่มั่นใจลังเลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงสุนทราภรณ์ก็เป็นเพลงที่คลาสสิกอมตะมากแต่ว่าตัวฟางเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสร้องค่ะแต่ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เข้ามาร้องเพลงสุนทราภรณ์แล้วก็คราวนี้คือทั้งร้องทั้งเล่นละครแล้วก็เต้นด้วยก็รู้สึกว่าโอ้เป็นครั้งแรกที่ครบสุดๆเลยค่ะ
ครับ เห็นแฟนๆบอกว่าเมื่อวานละครแบบเพลงน่ารักมากๆมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อืมไม่อยาก spoil เลย <chuckles>
ครับ
ลองสังเกตที่เบาะได้ครับมันจะมีคนแบบจิกไม่รู้ที่เบาะขาดไปหรือเปล่านะลองดูกันดี
น่ารัก โอ้โห
อ่ะ คุณมาทำอะไรครับ
อ๋อก็ ผมเป็นแฟนคลับของสองคนนี้อีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่นี่เขาแบบน่ารักไงน่ารักไง
อันนี้ติดตาม
คุณก็พูดเกินไป
ผมติดตามคุณมานานมากนะ
ขอบคุณมากครับ
ตั้งแต่คุณประกวด เพลงKPN น่ะ
พูดเวทีถูกๆมีสองคนนะเว้ย
ตอนป .4 อะไรนะครับ
พูดเวทีให้ถูกมีสองคน
KPN
อันนี้เดอะสตาร์ไงแต่ตอนเด็กๆนี่เขาเคยประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแบบ
เออโอเค เอาเหรอโอ
KPN Award
ใช่
้ติดตามมา
นะ
โอ้
ยาวนาน
ใช่ใช่
คือ
อ่ะถาม
เด็กๆเคยประกวดด้วยกันด้วยเขาเป็นเด็กสุพรรณเหมือนกันใช่ครับ
เอาเหรอจริงเหรอ อ่างั้นถามดูหน่อยดีกว่า
ใช่ ครับ
เรามีโอกาสได้ร้องสุนทราภรณ์มาหลายครั้งเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับสองครั้งนะครับครั้งนี้ครั้งที่สอง ก็หลายครั้งนะครับ
หลายไหม หลายอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ครั้งหนึ่งก็ถือว่าหลายครั้งแล้ว
มากกว่าหนึ่งถ้ามากกว่าหนึ่งครั้งนี่ถือว่าหลายครั้ง
โอเคนี่จังหวะคุณดีเนี่ยคุณต้องเป็นตัวโจ๊กแน่เลยในเรื่อง
เฮ้ยบ้า
คุณต้องเป็นตัว
<laughs> ผมไม่ได้เป็นตัวโจ๊ก
คุณเป็นตัวอะไรคุณเป็นตัวเคร่งขรึมเหรอ
เฮ้ยเราบอกไม่ได้สิ
บอกไม่ได้
ถ้าบอกนี่คือแบบว่าเรื่องนี้จบแล้วนะ
อ่า
เพราะว่า ถ้าเป็นแบบว่า Power Ranger เนี่ยผมเป็นตัวพิเศษอะตัวเขียวอะ
ต้องรู้ไหมเนี่ยเรื่องนี้ต้องรู้ไหมเรื่อง Power Ranger
ไม่ยกตัวอย่างให้ดูไง
โอเค
แต่ว่านี่คือบุคคลสำคัญในละครเพลงเพลงรักเพลงแผ่นดินนะฮะเพราะว่าเล่นเป็นครูแก้ว
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็ด้วยครูแก้วเนี่ยเขาเป็นคนประพันธ์เนื้อร้องครับก็จะไม่ค่อยร้องเพลงสักเท่าไหร่ผมก็จะไม่ค่อยได้ร้องเพลง
ครับ
มา
ครั้งนี้ไงครั้งนี้ไง
ครั้งนี้คือตั้งใจเต็มที่เลย
ครับ
เขาให้มาเล่นละคร
ครับ ยังไม่ได้ร้องเหมือนเดิม
ร้อง
สบายใจ
ได้ร้องได้ร้อง
ได้ร้องใช่ไหม
ได้ร้องแต่
ได้ร้องได้ร้องรอฟังได้ในละคร
ได้ร้องบ้าง ครับผม
อ่ะโอเคนะฮะทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอกับความฟินยังไงบ้างกัน
ครับ โอ้โหผมอยากให้ทุกคนจับตาดูทุกซีนเลยครับเพราะว่า ในละครพวกนี้เนี่ยนอกจากเนื้อเรื่องน่ารักแล้วนะครับเราจะร้อยเรียงด้วยบทเพลงอันไพเราะของสุนทราภรณ์เอาไว้แล้วก็อยากให้ดูว่า เรื่องนี้เนี่ยมัน พิเศษมากๆนะครับทั้งนักแสดงทุกคนตั้งใจมากแล้วก็รวมถึงนักดนตรีทุกคนจากวงสุนทราภรณ์ด้วยครับผมเป็นเกียรติมากๆกับตัวผมแล้วก็ทุกๆคนด้วยครับ
โอเค ครับ ครับรอดูนะครับเอาล่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับทั้ง3ท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะฮะกันฟังและนุกด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวให้ไปพักด้านหลังเวทีกันก่อนนะครับ เอ้า จะให้ตอนนี้เลยเหรอ ให้เลยใช่ไหม
อะไรครับ
โอเคนุก
อะไรคุณอะไรผมไม่แบ่งคุณนะ
เขา
เอานี่คุณจะเปิดศึกกับผมตั้งแต่ยังไม่เริ่มละครเหรอครับเนี่ย
ผมไม่ได้เปิดผมพูดดีๆ
อ้าวได้
ก็เดี๋ยวคุณก็มีของคุณไง
โอเคครับ ผมไม่ยอมแพ้คุณแน่คุณอ๋อ
เรา กลัวว่าเขา
ของกันด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อไป
เอากันด้วยกันด้วยกันด้วย
การของคุณด้วย
กันด้วย
เอาของผมด้วยเหรอ
มีให้แคนด้วยเหรอครับ
มี
ของแคนไม่มีตังค์เหรอครับ
เฮ้ยแคนไม่เป็นไรผมก็ไม่มีเหมือนกัน คุณไม่มีผมก็ไม่มี
โอเค
ขอบคุณมากครับอันนี้ของน้องฟางเหรอครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปให้บอกว่าเป็นของผมจากผมแล้วกันนะจะได้แบบทำคะแนนทำคะแนน
โอเค
เฮ้ยคุณสุดตัวนะ
อ๋อ
ทำงานก็คือทำงานดิ
กัน
อะไรกัน
ฝากด้วยฝากด้วย
อ๋อโอเค
ฝากด้วยขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคครับ